ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าแปด บันเทิง ชัย.พารวย เก้าแปด พารวยครับผม วันนี้ กับ เก้าแปด พารวยและชัย.พารวย เก้าแปด บันเทิง จะพา เอฟ ซี มาติดตามแนวทางรัฐบาลกันนะพี่น้องชมเนาะมาติดตามแนวทางรัฐบาลกันของงวดประจำวันที่ อ่าสิบหกนะครับผมวันที่สิบหก สิบหก อ่าพฤศจิกายนนะครับผม หกห้า นะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับ ซึ่งแอดได้มาแล้วครับผม เลขลับมีที่มานะครับผมอ่ะเลขลับ เลขลับมีที่มา อ่ะมี มีที่มา ซึ่งงวดนี้นะครับผม งวดนี้เป็นงวด ที่สี่กันแล้วพี่น้องชม อ่าเข้ามาตลอด อ่าเข้ามาตลอดกันนะครับผม เลขมีที่มา งวดที่สี่กันแล้วนะครับผม งวดที่สี่กันแล้วพี่น้องพี่ครับผม งวดที่สี่กันแล้วเด้อนี่ครับผม เลขมีที่มา ซึ่งเข้ามาตลอด นะครับผม อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่ อ่าโชคดีกันทั้งสามงวดที่ผ่านมางวดนี้งวดที่สี่แล้วพี่น้องส้มครับผม เลขมีที่มาชุดนี้ คนถูกกันเป็นแสนแสนล้านล้านนะครับผม ถูกกันไม่บรรยะบรรยังถูกกันระเนระนาดไม่ถูกแต่เสาไฟ เพราะเสาไฟซื้อไม่เป็นนะพี่น้องชมนะ ว่าเลขชุดนี้ สวยงามมากนะครับผมเลขชุดนี้สวยงามมาก เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เอามาฝาก เอฟ ซี เป็นแนวทางกัน เอาไปเสี่ยงโชคสำหรับคน อยากหมดหนี้นะครับผม อ่าสำหรับคน อ่าเลขลับมีที่มา คือชุดนี้ชุดปลดหนี้นะครับผม อ่าชุด ปลดหนี้ อ่ะนะครับผมชุดปลดหนี้นะครับ ชุดนี้ชุดปลดหนี้ อ่ะทีนี้เพื่อไม่กัน อ่ายืดยาวเกินไป ให้ เอฟ ซี เข้ามาดูกันนะครับผม อ่ะ คือเขาฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผมท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเด้อพี่น้องเพราะว่า อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของแอดนะครับผมเพราะว่าแอดได้วิ่งจนไปถึงที่นู่นไปถึงที่นี่ไปถึงอ่าสกลไปถึงสว่างอ่าไปถึงหนองคายเข้าอุดรขอนแก่นนะครับผมต้องวิ่งหาตัวเด็ดตัวดี หาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ฉะนั้นแล้วแอดขอฝาก เพียงแต่ว่า คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นครับผมกดนิโป้ให้ได้ครับพี่น้องกดนิโป้ให้ไม่เสียตังค์พี่น้องชมบ่เสียตังค์กันเอานะครับเพื่อว่า เลขชุดนี้เข้ามาสามงวดซ้อน งวดนี้เป็นงวดที่สี่ นะครับผม เอาไปเป็นแนวทางสำหรับคนอยากปลดหนี้นะครับผมชุดปลดหนี้ เอาเลขสามตัวไปก็แล้วกันพี่น้องชมเนาะ สามตัวห้ามกระพริบตาพี่น้องพี่ครับผมห้ามกระพริบตาเลขสามตัวก็มีจำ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  เจ็ด หก หนึ่ง นะครับผม โดนใจ เอฟ ซี ไหมครับผมโดนใจ เอฟ ซี ไหม อ่า และอีกหนึ่งตัว หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง อ่าเป็นเลขหาบนะครับพี่น้อง นี่คือเลขปลดหนี้นะครับผม เลขปลดหนี้ให้ เอฟ ซี ตัดเล่นหกประตูนะครับผม ตัดเล่นหกประตูเจ็ดหกหกเจ็ดอ่าหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มันก็อยู่ในนี้วนเวียนกันอยู่ในนี้พี่ชมเนาะ เอาที่นี่ ชุดนี้จะไม่เปลียงตังค์ ได้ตังไปใช้หนี้ใช้สินกัน งวดนี้มาดูกันนะครับว่าจะมาปั้งกันไหม สามงวดที่แล้วเข้ากันสามตัวตรงก็มี งวดนี้แอดไม่ได้โมแอดไปติดตามข่าวสารมา อย่างถี่ถ้วน ถ้วนถี่กันแล้วพี่น้องชมเนาะ ถูกกันยกหมู่บ้าน งวดที่แล้วนะครับผม งวดนี้อ่ะเลขสองตัว เลขสองตัว นะครับผม เลขสองตัว มีตัวไหนบ้างห้ามกระพริบตาเด้อพี่น้องพี่ครับผม แปดศูนย์ อ่ะสวยงามมากเลยครับ หกสาม สองหางแข็งแข็งพี่น้อง เอฟ ซี สองหางกันแข็งแข็งเด้อพี่น้อง เลขลับมีที่มา เข้ามาแล้วสี่อ่าสามงวดซ้อนนี้งวดที่สี่ ชุดปลดหนี้นะครับผมชุดปลดหนี้ให้มาแล้ว เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตัดเล่นหกประตู นะครับผม อันนี้ก็เพื่อไม่ประมาท ไปกับบนล่างอ่ะรีบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ได้แล้วครับพี่น้องชม แปดศูนย์ หกสาม นะครับผม มีเท่านี้ไม่มากนะครับผม อ่ะฉะนั้นแล้วก็ เอฟ ซี ก็ เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันเอาเด้อพี่น้องซี่ครับผม ซึ่งแอดไปติดตามมาได้อย่างนี้ นะครับผม อ่า เลขมีที่มาไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผม อ่าไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในจังหวัดอุดรเรานี่แหละนะครับพี่น้องชม เดี๋ยวแอด ถ้างวดนี้เข้าตรงๆแอดก็จะไปตามมาให้อีก อ่าฉะนั้นแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เลขปลดหนี้ มาแล้วด่วนๆครับผมแคปหน้าจอไว้ อ่าฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ถ้าอยากจะมีโชค มีชัย ถ้าโชคดีแล้วก็หมั่นทำบุญด้วยนะครับพี่น้องเนาะ หมั่นทำบุญด้วย หลังจากจบคลิปนี้แอดก็จะเดินทางไปตามข่าวสารกันต่อกับ หลวงพี่แขกกันในพี่น้องชมเนาะ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ นะครับผม นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผม งวดนี้จะแตกกันไหม เอฟ ซี ไปเบิ่งกันพิจารณากันนะครับผมนี้เป็นคลิปแรก ที่แอดไปตามข่าวสารมา อ่าหลังจากเข้ามาสามงวดซ้อนๆกันพี่น้องชมเนาะ งวดแรกก็เข้าสามตัวตรง งวดที่สองก็เข้าสามตัวตรงงวดที่สามหลุดไปอ่างวดที่สามสามตัวไม่เข้าเข้าแต่เลขสองตัว งวดนี้อาจจะเข้าทั้งบนอ่าทั้งสามตัวทั้งสองตัวก็ได้พี่ชม เอาไปวิเคราะห์กันครับผมไปวิเคราะห์พิจารณากันเอานะพี่น้องชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ขอให้โชคผลหมานกันด้วยพี่น้อง กับ เลขลับมีที่มา งวดที่สี่ ชุดปลดหนี้ครับผม